นิชิโนะ พร้อมลุย ล่าสุดนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับอากิระนิชิโนะหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยพร้อมด้วยนักกีฬาสตาฟโค้ชและเจ้าหน้าที่ที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่นะครับได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เข็มแรกเรียบร้อยนะครับ โดยการทำวัคซีนครั้งนี้นะครับก็ไปทำที่สถาบันบำรุงราษฎร์นราดูรถนนติวานนท์อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนั่นเองนะครับ และประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับก็จะเข้ามาทำการฉีดวัคซีนในเข็มที่สองนั่นเองนะครับ โดยกลุ่มแข้งทัพช้างศึกในกลุ่มแรกนะครับก็มีโปรแกรมที่จะไปเก็บตัวฝึกซ้อมในวันที่สามพฤษภาคมนี้นั่นเองนะครับ โดยนักเตะกลุ่มนี้ครับจะเป็นกลุ่มที่ไม่ได้ทำการแข่งขันในศึกช้างเอฟเอคัพในรอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศนั่นเองนะครับ โดยนักฟุตบอลกลุ่มนี้นะครับจะต้องเข้าตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ในวันที่ สามสิบ เมษายนและเข้าแคมป์ในวันที่ สาม พฤษภาคมนั่นเอง โดยกลุ่มที่สองนะครับเป็นบรรดากลุ่มแข้งทีมชาติไทยนะครับที่ร่วมฟาดแข่งในศึกฟุตบอลช้างเอฟเอคัพนั่นเองนะครับ กลุ่มนี้นะครับจะประกอบไปด้วยสี่ทีมนะครับเป็นชลบุรี เอฟ ซี นะครับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและทรูแบงคอกยูไนเต็ดนั่นเองนะครับ ส่วนกลุ่มนี้นะครับก็จะทำการเข้ารับตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนะครับและเข้าแคมป์ในวันที่ สิบ พฤษภาคมนั่นเองนะครับ สำหรับโปรแกรมการเดินทางของทีมชาติไทยชุดนี้นะครับพวกเขาจะเดินทางไปในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับและมีเกมอุ่นเครื่องรอพวกเขาอยู่สองนัดในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมและวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนั่นเองนะครับ ส่วนโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองนี้นะครับก็จะมีโปรแกรมการแข่งขันดังต่อไปนี้ เริ่มจากวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับทีมชาติไทยพบทีมชาติอินโดนีเซียทีมชาติ ยู เอ อี พบทีมชาติมาเลเซียนะครับ วันที่ เจ็ด มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเป็นทีมชาติอินโดนีเซียพบเวียดนามนะครับทีมชาติไทยพบทีมชาติ ยู เอ อี วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับทีมชาติอินโดนีเซียพบทีมชาติ ยู เอ อี ทีมชาติมาเลเซียพบทีมชาติเวียดนามนะครับ และปิดท้ายกันวันที่ สิบห้า มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ทีมชาติเวียดนามพบทีมชาติ ยู เอ อี ทีมชาติมาเลเซียพบกับทีมชาติไทย ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ